สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง JANE THAISAN มื้อนี้สิพามากินเนื้อตุ๋นนะคะ เนื้อตุ๋นเนาะ ตุ๋นไปเปื่อยเลยจ้ะ มาเลย เสียงก็แหบๆดอกเพราะว่าบ่สำบาย น้ำ เฮาก็สิมีอันนี้เป็นกระเทียมเด้อจ้ะ กระเทียม แล้วก็สิมีน้ำจิ้มเห็นบ่ จิ้มซีฟู้ดราด อุ๊ยยังมานอนอยู่ เปื่อยๆ เห็นช่วงนี้มันกำลังแบบ คนกำลังหมูพะโล้หมูตุ๋นเนาะ อันนี้เราก็จะมีแตงดอง แล้วก็พริกดองนะคะ กินแบบนี้เลยเห็นไหม ดูสิ เปื่อยค่ะ ตุ๋นใส่เกากี้ เม็ดพุทรา ปาด เห็นบอกความเปื่อย ความเปื่อย ความเด้ง เป็นคนมักกินเนื้อตุ๋นนะจ๊ะ ตอนเป็นเด็กน้อยมักกินเนื้อตุ๋น แต่ว่าบ่ได้ซื้อมาเฮ็ดกินเองหรอก เครื่องไม่ครบแล้วก็เงินไม่พอ กระเทียม อุ้ยดูเนื้อนะ เนื้อฉ่ำแล้วก็เปื่อยมาก